สปอร์ตค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ คันนี้กระจกหน้าแตกจุดค่ะ คัดคู่มือใหม่กรณีรายการเต็มค่ะ รถติดอายัดผู้ประมูลได้ดำเนินการแก้ไขพร้อมชำระค่าอายัดทั้งสิ้นค่ะ ไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดค่ะ คันนี้มีค่าต้น หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ค่าขนย้าย สามพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ มาพร้อมด้วยล้อแม็กบันไดข้างเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าค่ะ
เชิญค่ะ มาเลย ดูก่อนชมก่อนนะราคานี้คุณลูกค้าค่ะได้แน่นอนค่ะ รีบเลย รีบเลย คุณลูกค้าอย่าปล่อยพลาดโอกาสไป เจ็ดสิบห้า คันนี้ Mitsubishi Pajero Sport สองพันสี่ร้อย ซีซี เก็บเกียร์ออโต้ สิบห้าจุดสิบห้า ค่ะตัวเกียร์ออโต้สีเทาคันนี้เลยนะ กระจกหน้าแตกจุดค่ะ คันคู่มือใหม่และกันเต็ม รถคันนี้ติดอายัดใช้ราคาปรับเองทั้งสิ้นไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดทุกกรณีค่าได้ สามพันสองร้อยสิบ บาท ให้ต้น หนึ่งร้อยเจ็ด บาท คุณลูกค้าค่ะรับไปที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเรียนเชิญค่ะ สามแสนเก้าหมื่นบาทราคานี้คุณลูกค้าเปิดราคามาแล้วตามต่อมาได้คุณลูกค้าราคานี้ไปได้อีกแน่นอนเชิญได้ค่ะสามแสนเก้าหมื่นบาทเปิดราคามาแล้วที่ออนไลน์ค่ะสามแสนเก้าหมื่นบาทสามแสนเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งค่ะสามแสนเก้าหมื่นบาทนับสองค่ะสามแสนเก้าหมื่นบาทสู้ต่อขยับราคาไปต่อได้ให้มากกว่านี้เรียนเชิญนะรีบตัดสินใจได้เลยค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันสอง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 มีคู่แข่งแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันราคาไปแล้วสอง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 แล้วนะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันราคาไปแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันสองสี่สองสี่แล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนับสองสามแสนเก้าหมื่นสี่พันสู้ต่อไปต่อมาได้ให้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันราคาออนไลน์ค่ะหกพันสามแสนเก้าหมื่นหกพันสามแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นหกพันบาทนับสองสามแสนเก้าหมื่นบาทที่ออนไลน์แปดพันสองพันแปดสองพันแปดราคาเปลี่ยนค่ะสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทสามแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นแปดพันนับสองสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทราคาที่หมายเลขสามศูนย์สองเก้าสี่สามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนับสามขายค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง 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 ตกลงขายราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ที่ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองเก้าสี่ ค่ะ ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองเก้าสี่ ประมูลได้ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ